ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม shadowshinobirise เกมมือถือ นารูโตะ Idle RPG จัดทีมต่อสู้มาใหม่งานดีอีกแล้วครับผม เปิดให้เล่นทั้งสองระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android อ่าเกมนี้นะครับผมจะมี tier list ตัวละครอยู่เนาะผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งครับผมสำหรับเกมนี้ อ่ารอบก่อนมันเปิดให้เล่นใน iOS นะครับผม แล้วก็มาเปิดของ Android แล้วนะครับผม เป็นเกมใหม่น่าเล่นนะผมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ อ่า ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Idle RPG ก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับ อันดับแรกครับผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่แพ็คโค้ดครับ เดี๋ยวเรามาเติมโค้ดพร้อมกันเลย โค้ดแรกครับผม วี ไอ พี
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รี ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รี ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
วี พี หกหก ครับ อ่า Exchange ครับผม นี่เลย แจกเป็นพวกทองเนาะ ต่อไป วี พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด แจกตัวกาชา ห้าใบ กดต่อไปครับผม วี พี แปดแปดแปด อ่า แจกอาวุธสีส้มนะทุกคน อ่า โค้ดต่อไป วี พี เก้าเก้าเก้า ครับ อ่า แจกอุปกรณ์อีกแล้วครับผม แล้วก็พวกหินเลื่อนขั้นเนาะ อ่า โค้ดสุดท้ายครับผม อ่า พิมพ์ตามนี้เลยครับ นี่แจกตัวกาชาครับผม แจกตัวกาชา สิบ ใบนะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมกันเลย เกมนี้ครับผมมันจะเป็นเกมแนว Idle RPG นะ เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับทุกคน ตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ฝ่ายนะ หรือว่า หก ธาตุนะครับผม มีธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ แสงมืด แล้วก็ธาตุพิเศษนะครับ อ่า สำหรับ gameplay ของเกมนี้ครับผมมันจะ ต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะครับทุกคน เห็นไหม ต่อสู้อัตโนมัติเลยนะครับผม ก็จะมีคำสั่งเร่งความเร็วเนาะ สูงสุดที่คูณสามนะครับ มันจะปลดล็อกตอนเราเลเวลยี่สิบนะ แล้วก็ buff ตรงนี้สามารถดู buff ได้นะครับผม พอเราชนะก็มันจะ drop พวก ทรัพยากรต่างๆนะครับผม ที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะ แล้วก็จะมี ระบบลงดันจง dungeon นะครับผมก็จะปลดล็อกนะครับผมตาม เลเวลของตัวละครหลักของเราเนาะ นี่เลยเลเวลสิบห้าปลดล็อก dungeon นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีพวกระบบ กาชาปองเนี่ยตรงนี้ นี่เลยเห็นไหมครับ กาชาปองก็จะมีทั้งหมดสามตู้เนาะมีตู้ common advanced ตู้เชิญเพื่อนนะครับผม ช่วงแรกนะใครที่จะหาตัวละครผมแนะนำให้มาเปิดตู้ advanced ตู้นี้เลยนะครับผมมันจะ การันตีนะครับผมตัวละครห้าดาวอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าพวกตัวละครห้าดาวมันก็มีเยอะนะสำหรับเกมนี้ มันดู preview ยังไงวะ ดูไม่ได้นะทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวลอง อ่าสุ่มดูแล้วกันมา สิบใบครับทุกคนโอ้ ได้เทมารินะครับมาห้าดาวนะทุกคนธาตุลมนะ แล้วก็ได้โคโนฮามารุนะ ตัวนี้ธาตุไฟ นะครับ ระบบกาชาปองก็ประมาณนี้นะครับผมนะมีสามตู้นะครับ แล้วก็จะมีพวก การอัพดงอัพดาวตัวละครนะครับ ระบบตัวละครเนาะเดี๋ยวเรามาดู ระบบตัวละครกันดีกว่านะครับผมสำหรับเกมนี้มันจะเป็นตัวละครโมเดล สาม ดี นะทุกคน ถือว่าภาพใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่ ธาตุ ธาตุมืดกันดีกว่าครับทุกคนนี่โอ้โห แก๊งแสงอุสา นะครับธาตุมืดเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกครับผม อุจิวะมาดาระครับผม ร่างนี้น่าจะเป็นร่างเซียนนะครับผมนะเซียนหกวิถีนะ ร่างนี้นะครับ อ่าต่อไป อิทาจิครับผมโอ้โหอย่างเท่ครับทุกคน อิทาจิอ่าเพนหกวิถีครับ อ่าโอโรจิมารุครับผม ร่างนี้มันอยู่แสงอุสานะร่างนี้ แล้วก็ คิซาเมะนะครับ อีกหลายตัวครับผม งานดีมากครับทุกคน นะกราฟิก สาม ดี นะครับทุกคนโคนันโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห งานโคตรดีครับทุกคน นี่ สามารถซูมได้นะ โอ้ยใจเย็นใจเย็น สามารถซูมได้ครับทุกคน อ่า มีหลายตัวนะ พวกธาตุมืดมันก็จะเป็นพวกตัวละครตัวร้ายเนาะ พวกแสงอุษา พวกมาดาระ อะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูธาตุพิเศษ ธาตุพิเศษก็จะเป็นตัวละครคางูยะนะทุกคน นี่เลย คางูยะ อ่า ธาตุแสง นี่ครับ นารูโตะ ร่างเก้าหางสถิตครับทุกคน หืม ภาพอย่างเนียน อย่างแจ่ม โคตรดีครับผม กราฟิก สาม ดี นะ แล้วก็รุ่นที่สองนะ โทบิรามะ แล้วก็คาคาชิ ร่างคามุย ร่างนี้ อาจารย์ไกลครับผม ร่างนี้น่าจะเป็นร่างเปิดประตูทั้งแปดหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม ซึนาเดะครับผม โอ้โห ร่างนี้ แจ่มมาก แล้วก็จิระยะนะครับ จิระยะ อันนี้จะเป็นโหมดเซียนเนาะ แล้วก็คาบุโตะ อ่า คิลเลอร์บี อ่า มีหลายตัวนะทุกคน นี่ เนจงเนจินะครับผม ซากุระ อ่า ธาตุไฟ ธาตุไฟก็จะเป็น อ่า มาดาระนะครับผม อ่า ร่างต้นเนาะ มาดาระ อ่า ซาสึเกะ อาจารย์ไกล โจจิ แล้วก็ คุซินะเนาะ หรือว่าแม่ของนารูโตะนะครับผม ร่างนี้ แล้วก็คาริน อ่า คูเรไน อีกหลายตัวนะคน อ่า ธาตุลม โอ้โห มินาโตะครับผม อยู่ธาตุลมนะ รุ่นที่ห้าของเราครับผม มินาโตะ แล้วก็คาคาชิเนาะ งานดีมากครับทุกคน เกมนี้ เปิด iOS มาก่อนเนาะ แล้วก็เพิ่งมาเปิดของ Android นะครับผม อ่า ผมทำ playlist ตัวละครไว้แล้วนะครับผม ในฝั่งของ iOS เปิดตอนนั้นนะครับผม อ่า น่าจะเดือนกว่าแล้วมั้งนะครับ อ่า โอบิโตะ เนี่ย งานดีใช้ได้ครับผม มาดูอิโนะครับผม โอ้โห บึ้ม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  ซากุระ อืม เอาเรื่องครับทุกคน อ่า สำหรับเกมนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวละครของนารูโตะก็แนะนำเลยครับผมเกมนี้นะ ใช้ได้ครับทุกคน เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมที่เกม Naruto Idle อาร์ พี จี นะครับ จะทีมต่อสู้นะ งานดีอีกหนึ่งเกมครับผม มาดูกิจกรรม เจ็ด วันล็อกอินนะครับผม เห็นไหม วันแรกแจกทองนะ วันที่สองแจกคาคาชินะ วันที่สามแจก อ่าตัวกาชาวันที่สี่ แจกเซตอุปกรณ์สีส้มหนึ่งดาว วันที่ห้า แจกตั๋วสุ่มกาชาเนาะแบบเลือกฝ่ายได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ วันที่หก แจกหินเลื่อนขั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นเลื่อนขั้นของสัตว์หางนะ วันที่เจ็ดแจกตัวละคร Killer Bee นะครับผมแจกเยอะเอาเรื่องครับผม อ่าสำหรับโค้ดนะผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับผมใครที่เติมไม่ทันเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม shadowshinobirise เกมมือถือ นารูโตะ Idle อาร์ พี จี จัดทีมต่อสู้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ